สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับหมู่เม่นแทรกเตอร์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นงานปั่นนานะครับ อันนี้ปั่นเขาเรียกว่าปั่นฆ่าหญ้านะครับ เพราะว่าทิ้งไว้ให้หญ้ามันขึ้นแล้วก็มาปั่นนะครับผม แต่ไม่ทำ จะทำประมาณปลายเดือนกรกฎานะครับผม ก็ตอนนี้ก็เกือบ 2,000 นะครับ 2,000 subscribe นะครับ คือผู้ติดตามเกือบ 2,000 คนแล้วนะครับ ตอนนี้รอ 1,900 กว่านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอให้ถึง 2,000 ก่อนนะครับ เราหวังน้อยๆนะครับ <laughs> การทำคลิปของผมครับก็ไม่ได้ว่าเพื่ออะไรนะครับ ก็คือเป็นแหล่งข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจจะมองหารถไถรุ่นนี้นะครับ ว่าการทำงานมันเป็นยังไงหรือลักษณะภายในภายนอกมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันมาจากประสบการณ์ผมเลยว่าตอนที่ผมจะซื้อรถเนี่ย มันไม่มีใครทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม ทีเนี้ยการที่เราจะตัดสินใจซื้อเนี่ย มันเลยเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแหล่งข้อมูลให้เราศึกษานะครับผม พอผมตัดสินใจว่าผมจะซื้อละนะครับผมก็เลย เหมือนมันเป็นอะไรเขาเรียกว่าปมด้อยอะ <laughs> เพราะว่าเวลาเราจะซื้อรถสักคันนะแต่เราไม่สามารถหาข้อมูลที่ไหนได้เลยอ่ะ ผมเลยว่าเดี๋ยวถ้าได้รถมาก็จะทำ YouTube แนะนำเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้โดยตรงเลยนะครับผม แต่ก็ในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับผม ก็ตอบโจทย์กับพี่ๆน้องๆนะครับผม กับเจ้า ฟอร์ด นิวฮอลแลนด์ ตัวนี้นะครับผมก็ 4630 ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ใช้โรตารี่อยู่2เมตร20นะครับผม เป็นของคูโบต้านะครับ อันนี้นาก็อยู่ข้างถนนเลยนะครับ อาจจะมีเสียงรถบ้าง 2 เมตรยี่นะครับผมเป็น โรตารี่ของตาช้างนะครับรุ่น H นะครับ ก็ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็ จะได้เห็นว่า ตอนแรกเนี่ยผมใช้แค่2เมตรนะครับผม แล้วผมก็เปลี่ยนมาเป็น2เมตรยี่นะครับ ก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับก็มีทั้ง ขอบคุณทั้งอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับผม บางคนก็ว่า <laughs> มันลงน้ำไม่ได้อะไรไม่ได้ผมก็อ๋อครับผมก็ครับอย่างเดียวแหละครับ เพราะว่าบางที เราก็ไม่อยากไปเถียงเขานะครับว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้ตามนั้นแหละครับสบายใจใครสบายใจมัน <laughs> เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันเนาะ สะดวกที่จะใช้แบบไหนก็เอาแบบนั้นละกันนะครับผม ก็ยังมีคอมเมนต์นึงอันนี้ขอยกตัวอย่างแล้วกันเนาะเขาบอกว่า ฟอร์ดเนี่ยมันเหมือนเขาก็พิมพ์มาภาษามันไม่เต็มนะครับผมก็อาศัยว่าผมจับใจความได้ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าผมจับใจความผิดก็ต้องขอโทษด้วยละกัน เขาบอกว่าประมาณว่าฟอร์ดเนี่ยเขาไม่เอาไปปั่นนากันหรอกเพราะว่าปั๊มขาวมันจะรูดนะครับผม แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าในสมัยยุคแรกๆเนี่ย ในสมัยยุคแรกๆเลยนะของการปั่นนาเนี่ยนะครับก็เป็น แถวบ้านผมนะก็เป็นรถไถเพลาเดียวเนี่ยครับฟอร์ด 6,600 เพลาเดียวเนี่ย ที่ปั่น เอามาปั่นนานะครับ ก็ เขาก็ใช้มากันจนณปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเอาเพลาเดียวมาปั่นนาก็ยังมีนะครับฟอร์ด 6,600 เนี่ย ก็ไม่เห็นมันจะรูดครับ อย่าลืมว่าโรตารี่เนี่ย ตัวโรตารี่ตัวปั่นเนี่ยครับ ที่เมืองนอกเขาใช้หนักกว่าเราอีกนะครับ เราใช้ไม่ได้ครึ่งของเขาหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำมาเนี่ยมันทนอยู่ละรับแรงละ จะให้ผมซื้อรถไถฟอร์ดมาแหกดินดันดินแล้วก็ไถนาอย่างเดียว เวลาตอนปั่นนาให้ไปจ้างคูโบต้ามาปั่น ไม่ต้องซื้อดีกว่ามาครับ <laughs> อย่างเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะครับมันต้อง ไม่รู้ดิก็สำหรับนาผมมันก็ไม่ได้หล่มพื้นที่ผมไม่ได้หล่ม ขนาดนั้นมันมีหล่มก็มีครับไม่หล่มก็มีเราก็ไปกับคูโบต้า ตรงไหนหล่มก็ให้เขาลง เราก็เก็บกลางให้อย่างเงี้ยครับเขาก็เก็บข้างเราก็เก็บกลาง เพราะเนื่องจากว่าถ้าเราเก็บกลางเนี่ยเราไวกว่าเพราะว่าโรตารี่เรากว้างกว่า แรงกว่า ส่วนข้างๆเขาตัว เขาแค่โรตารี่แค่เมตร80กว่าเงี้ยเขาก็เก็บข้างๆมันก็เขาเรียกว่า balance กันไป อย่างปั่นนาเนี่ยไม่มีใครไปคันเดียวหรอกครับ มันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องไปคู่ เดี๋ยวผมให้ไปดูตรงหลุมโลเดี๋ยวผมจะถ่ายดูครับ เนี่ยครับ อย่างโซนเนี้ยจะหล่ม ล้อเนี่ยเป็นฟิวไปเนี่ย หล่ม นี่ก็ทีมงานเดียวกันนะครับผมคูโบต้า 45 ทีมงานอัศวินเหมือนกันนะครับ อย่างตอนเนี้ย น่าจะใช้ประมาณเกียร์นะครับ ของไอ้ Ford New Holland 4630 นะ คิดว่าน่าจะเป็น ไม่โล3ก็โล2น่าจะเป็นโล3นะครับไว น่าจะโล3โล4ก็ น้องๆเกียร์1เลยครับ ต่างกันนิดเดียวเองอะ นู่นนะครับ เทคนิคของคนปั่นนาเขารู้กันครับ ถ้าโลมต้องถอยหลังเข้า เราจะพยายามซูมให้ เนี่ย ถ้าโลมต้องถอยหลังนะครับผม ต้องถอยหลังแย่นะครับ ต้องมาลุ้นครับ <laughs> มันจะติดไหม แต่โซนเนี้ยเนี่ยที่เห็นเป็นทิวๆไว้เนี่ยครับทิวข้าวไว้เนี่ยนะ ตรงนั้นเนี่ยโลมทั้งนั้นเลยนะครับเพราะมันไม่ขาดน้ำไงครับ ที่ไม่ขาดน้ำน้ำมันขังตลอด ก็ดูว่าไม่ขาดน้ำก็ดูจากหญ้า ต้นยังสูง อีกอย่างตรงนั้นเป็นรอยหัวมุมครับเป็นรอยบิดของรถเกี่ยว ช่วงนี้ก็เห็นใจ ชมรมรถไถอยู่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า <laughs> ราคาน้ำมันนะครับ อย่างผมใช้ B7 อ่ะ ตอนเนี้ยปาไป จะ30แล้วครับในโซนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับรู้สึกว่า29กว่าบาท29 40หรือเปล่าเนี่ยนะครับจำไม่ผิด แต่ เรื่องว่า คำถามนะครับที่ถามกันมาว่าไอ้ เจ้า ฟอร์ด New Holland 460เนี่ย กินน้ำมันเนี่ย มันกินน้ำมัน <laughs> เยอะไหมยังไงเนี่ย อันนี้เดี๋ยว ผมรอเอาไว้ ผมเจองานแปลงใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะ เติมน้ำมันเต็มถัง แล้วก็พอเสร็จงานเดี๋ยวผมจะลองเติมเต็มถังว่า ทำงานกี่ชั่วโมงหมดไปเท่าไหร่นะครับ เอาไว้เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งแล้วกันเดี๋ยว ให้ผมเจองานแปลงใหญ่ก่อนยิ่งช่วงนี้โควิดด้วย แทบไม่มีเลย